รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
โมเดิร์นไนน์ทีวี สแน็คแจ็ครสโนริวาซาบิ โครงการโภชนาการเต็มร้อย กลุ่มบริษัทฮอนด้าในประเทศไทย โอวัลติน ไอศครีมวอลเสนอ วาไรตี้ ยี่สิบ ปีซุปเปอร์จิ๋ว กับการออกเดินทางตามคำเรียกร้อง เพื่อพิสูจน์พลังของเด็กไทยทั่วประเทศ ได้เวลาพบกับภารกิจป่วน กวน ฮาจากหัวหน้าแก๊งขี้เกียจ
เต้ หัวหน้าแก๊งขี้เกียจมาแล้ว สวัสดีมิตรรักแฟนเพลง แล้วก็เด็กๆทุกคนเลย ตอนนี้หัวหน้าแก๊งอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกเออเพื่อที่จะมาท้าทายเด็กๆ แต่จะไปโรงเรียนยังไงนั้น <laughs> ด้วยความฉลาดของหัวหน้าแก๊งและปราดเปรื่อง <laughs> นี่เลยรถฟรีรถฟรีลุยขึ้นรถ ลุย
พอมาถึงจังหวัดพิษณุโลกเหล่าแก๊งขี้เกียจก็บุกเข้าไปท้าทายหลายโรงเรียนครับ แต่ก็หนีออกมาแทบไม่ทันเพราะไม่คิดว่าจะเจอเด็กๆเยอะขนาดนี้ แต่ในที่สุดก็มาเจอโรงเรียนที่มั่นใจว่าเอาชนะได้แน่ๆที่นี่โรงเรียนอนุบาลครับเด็กอนุบาลเยอะแน่นอน
สวัสดีครับ บอกรักแม่หอมแก้มแม่แล้วก็ชวนคุณแม่มาชมรายการ ยี่สิบ ปีซุปเปอร์จิ๋วเป็นรายการพิเศษนะครับกับภารกิจเล่นเพื่อให้ครับเป็นการรวมพลังเด็กไทยทั่วประเทศในการเล่นเพื่อให้เพื่อสะสมทุนการศึกษามอบไปกับเพื่อนๆสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ผ่านมาเราไปภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ
กระดิกพี่ครับ
เราสามารถสะสมยอดเงินบริจาคได้แล้ว เจ็ดหมื่น บาทครับ วันนี้เรามาอยู่ที่ภาคเหนือที่โรงเรียนอนุบาลพิษณุโลก จะเป็นภารกิจการรวมพลังของชาวเหนือแหละครับว่าแต่ว่าเกมที่จะทดสอบเด็กๆเนี่ยต้องมีหัวหน้าแก๊งขี้เกียจมาทดสอบนะครับแล้วเด็กๆเห็นหัวหน้าแก๊งไหม หน้าตาจะแบบ
อโยนี
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยมานี่หัวหน้ามาปรบให้หัวหน้าแก๊งขี้เกียจหน่อย
พี่ซุปสวัสดีครับ
สวัสดีครับหัวหน้าครับ
โอ้ย
หัวหน้านี่มีเรื่องเลยเนี่ยคุณมาภาคเหนือเนี่ย
ทำไมอ่ะ
แล้วคุณไปป่วนโรงเรียนคนอื่นเขาอะ
ไม่ได้ป่วนเขาเรียกไปท้าทายเด็กๆครับพี่ซุป
แล้วคุณไปเลือกเด็กมาทำไมไม่ไปโรงเรียนเขาแล้วไม่ไปไปถ่ายที่เขา
โรงเรียนอื่นโตๆทั้งนั้น
อ๋อ
สู้โรงเรียนนี้ไม่ได้โรงเรียนอนุบาลอ้าเด็กอนุอุ้ย พี่ซุปครับ
คุณเลือกโรงเรียนนี้เพราะว่าคิดว่าเขาเป็นเด็กอนุบาล
เด็กอนุบาลครับข้างหน้าป้ายเบลเลอร์เลยครับอนุบาล
เออเขาชื่อ กะมารังแกเด็กอนุบาล
ก็ใช่นะสิใช่นะสิ
ท่านผอ.ฮัทครับอธิบายหัวหน้าหน่อยว่าโรงเรียนเราสอนถึงชั้นไหนครับ
ชั้นป หก
โอ้โห
อนุบาลหนึ่งถึงป หกครับ
อนุบาลหนึ่งถึงปหก
อนุบาลหนึ่งถึงปหก
อ่า
อย่างนั้น ไปแล้วพี่
เดี๋ยวกันดิ
โอ้เยอะ
เขาเขาไม่กล้าสู้ช่วยช่วยพูดให้เขาสู้หน่อย
ไม่กล้าสู้โรงเรียนอนุบาลพิษณุโลกอะครับ
นี่นี่อ่า
ถามมาอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ตอบเลยหัวหน้าตอบเลยตอบเลย
<laughs> ใช่ครับผมจะเป่าทำไมครับ
ไม่ต้องยังไงมาแล้วต้องสู้ เราต้องรวมพลังเล่นเพื่อให้หัวหน้าเตรียมมาทั้งหมดกี่เกมวันนี้
ก็ได้ ก็ได้ ห้าเกม
โอ้จริงจัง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 เกมยากไหมยากไหม
ไม่ยาก
ห้าเกมที่ไม่ยากมีอะไรบ้างไปชมกันครับ เล่นเพื่อให้เกมแรกของเรานะครับไปพบกับนักกีฬาจากโรงเรียนอนุบาลพิษณุโลกกระโดดเชือกสามัคคี
เชิญเลย โอ้โห
เตรียมตัวมาดีมั่นใจว่าวันนี้จะกระโดดได้กี่คนครับ
ยี่สิบคนครับ
อันนะ
ยี่สิบคนนี้หนึ่งคนมีมูลค่าห้าร้อยนี่บริจาคได้หนึ่งหมื่นเลยนะฮะ
ยี่สิบ ครับ โอ้โหยี่สิบหนึ่งหมื่น
หนึ่งหมื่นกังกังวลตรงไหนฮะกังวลอะไรบ้าง
ครับ ครับผมรู้ครับพี่ซุป
กังวลกลัวเพื่อนจะติดเชือกครับ
แหม
กังวลเพื่อนอ่า
เพื่อนติดชั่วคือเรานี่โดดได้แน่นอนใช่ไหมครับ
ทำไมพี่ถึงมั่นใจว่าพี่กระโดดผ่านแน่ครับ
ผมเก่งครับ
อันน่ะ
พี่โดดเป็นคนที่เท่าไหร่ครับ
เก่ง
คนที่หนึ่งครับ
คนที่หนึ่ง
โอ้โห
โดดหนึ่งเหมือนคนคนหนึ่งง่ายไง
ใช่ผ่าน
คนหนึ่งง่ายเออ
ผ่านเข้าไปเขาก็ไม่เครียดแล้วล่ะ
แสดงว่าเรากังวลคนประมาณที่เท่าไหร่ครับ
คน ใกล้ๆท้ายครับ
ใกล้ๆท้ายคนที่สองครับ
ใกล้ๆท้าย อ่าก็เนี่ย
ครับ
เนี่ย
นี่คนแรกคนนี้คนท้ายแล้ว
เนี่ย เนี่ย เป็นเป็นห่วงคนแรกไหมครับ
เป็นห่วงครับ
เป็นห่วงช่วยช่วยให้ให้กำลังใจคนแรกหน่อยฮะบอกบอกเขาหน่อย
สู้เว้ย
เฮ้ยสวย
อ้าวมาอนุบาลพิษณุโลกรวมพลัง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 
ลุมาลังอ่าตอนนี้
รวมพลังครับ
โอ้โห
อ้าวประจำที่ประจำที่
โอ้ ย
ประจำที่ครับประจำที่เลยครับ นักกีฬาพร้อมแล้ว เตรียมตัว เริ่มครับแรกนะครับ
กดปุ่มนะครับ
หนึ่งครับ
สอง
สาม
สี่
คนครับ ห้าครับ
ห้าเด้ เจ็ดคนแล้ว แปด ไม่ต้องตื่นเต้นเด็กๆเพราะหัวหน้าแก๊งหัวใจจะวาย
เจ็ดคนแล้วครับ สองครับ สามครับ สิบสี่ครับเยี่ยมครับ สี่ครับโอ้โหมา
โอ
สิบ้สี่คนครับปรบมือหน่อยครับ
ย
และในด่านแรกของแจ็คแจ็คนี้นะครับพวกเราสามารถสะสมทุนศึกษาได้
เย้
เจ็ดพัน บาทให้กับเพื่อนสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ครับ
เย้
ร่วมส่งเสริมทุกความสามารถของน้องๆกับสแน็คแจ็ครสโนริวาซาบิ โครงการโภชนาการเต็มร้อยโดย Unilever Food Solution
และในด่านของโครงการโภชนาการเต็มร้อยโดย Unilever Food Solution นะครับด่านนี้เราเตรียมไว้สามคนครับโมเดลเมฆแล้วก็นา
เยี่ยมปรบมือหน่อยโอ้โห
ประธานโทษหัวหน้า
ครับ
ทีมที่ของผมเป็นทีมแดนเซอร์ครับ
เฮ้ยจริงป่ะพี่
คุณร้องเพลงอะไรมาเขาเต้นได้เลย
เหรอ
จริง
นี่ดีกว่า Love you too much so much very much ไลนะไม่รู้ทำไมเธอตื่นสายขี้เกียจสันหลังยาวมาเรียนก็สายพรุ่งนี้ไม่มามาบ่าย รักเธอมาอ้าว
ไม่มีใครอยากเต้นด้วยหรอก
ทำไมอะครับ
ไม่รู้ทำไมเธอหลังยาวถ้าเต้นต่อก็หลังยาวเลย
เอาเอาเพลงของหัวหน้าไง
เออ และในด่านของโครงการโภชนาการเต็มร้อยโดย Unilever Food Solution ครับด่านนี้ความสามัคคีและการทำงานเป็นทีมจะทำให้เราผ่านด่านได้ครับ
น้องเมฆน้องมะนาวน้องโมเดลครับพร้อมจะกระโดดมาแล้วระวัง ไปได้โอ้โห
โอ้โห โอ้โหแรงเกินไปครับแรงเกินไป
เขาเขาโดดน้ำเล่น มาเลยโมเดล
ทำไม่ได้ครับโมเดล
โมเดลโมเดลโมเดลยึกยือ
กาจังหวะกาจังหวะ กระโดด
ยึกยือ
ปึ๊บ ปึ๊บโอ้โหสวยงามสวยงามเฮ้ย
โอ้ได้โมเดล
เฮ้ย อ้าวมะน
สู้
มะนาวมะนาวมาเล
มะนาวทำไม่ได้นะลูกทำไม่ได้
ย มะนาวยังไงมะนาว
ทำไม่ได้
โอ้โห
ได้ไหมได้ไหม
ได้ไหม
ได้ไหม ทำได้จ้า และในด่านของโครงการพัฒนาการเต็มร้อยโดย Unilever Food Solution นะครับเราเล่นให้ได้เพิ่มอีก หนึ่งหมื่น บา
เย
ท
้